สวัสดีครับ ผมฟิวร้าน Mocare นะครับ และวันนี้ Samsung A56 ของมาถึงที่ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ Samsung A56 ของเรานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 13,090 บาทนะครับสำหรับตัว A56 นี่นะครับ ชูโรงมาด้วยตัว Galaxy AI มาใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็อัปเกรดจากตัว A55 มาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว แล้วก็การกันน้ำแบบ IP67 พร้อมกับอัปเกรดความทนด้วยหน้าจอแบบ Gorilla Victus และยังไม่พอนะครับสำหรับตัว A56 ตัวนี้ทาง Samsung เนี่ยก็มีการ confirm ว่าจะมีการอัปเดต patch ความปลอดภัยเนี่ยยาวนานถึง 6 ปีนะครับ เอาไปใช้กันยาวๆได้เลย เรามาดูสเปคกันดีกว่า
Wow.
ตัวนี้หน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ เป็นจอ AMOLED ความไวอยู่ที่ 120 Hz ตัวแรมเนี่ยมี 2 ความจุนะครับ แรม 8 ความจำในตัวเครื่อง 128 กิก และก็แรม 12 ความจำในตัวเครื่อง 256 พิเศษนะครับสำหรับคนที่ซื้อในเดือนมีนาคม จะได้รับการอัปเกรดฟรี ซื้อแรม 8 ก็จะได้ตัวแรม 12 256 นั่นเองสำหรับ CPU นะครับก็จะเป็น Exynos 1580 และก็ในส่วนของตัวกล้องนะครับ กล้องหลัก 50 ล้าน กล้องเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล และก็เลนส์ macro อีก 5 ล้านพิกเซล ตัวแบตเตอรี่นะครับ 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับความไวในการชาร์จ 45 วัตต์ครับ ตอนนี้ของเราเนี่ยมีพร้อมจัดส่งแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจ Samsung ร้านเราก็มีจำหน่ายเหมือนกัน สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ในกรุงเทพและก็ปริมณฑลภายใน 2 ชั่วโมง ลูกค้าสามารถได้ของเลยด้วยส่งด่วนของร้านเรา และก็ใครที่อยากผ่อนบัตรประชาชนใบเดียวผ่อนได้นะครับ และก็ถ้าเกิดใครมีบัตรเครดิตของธนาคาร ร้านเราก็มี 0% 10 เดือนให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ไว้รุ่นหน้าจะเป็นอะไรกดติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ